สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับบ้านไร่พากิน channel เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะทุกคน วันนี้เราก็มาด้วยเมนู ขนมจีน ขนมจีนแต่เป็นน้ำยาไตปลานะคะทุกคน เราไม่มีสตอ บ้านไร่ไม่ทานสตอก็เลยเอามะระแทนนะคะทุกคน ทานได้เหมือนเดิมจ้า แล้วเราก็มีใบบัวบก อะไรที่เราชอบเราทานได้ค่ะ ทานคู่กันได้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็มีถั่วงอกค่ะ แล้วก็มีถั่วฝักยาว แล้วก็มี ดูสิคะ ข้นๆไปเลย แกงน้ำยาไตปลา ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตผสมให้เข้ากันนะคะทุกคน นี่ แล้วก็มีเราก็ใส่ไอ้นั่นด้วยคะน้าลวกนะคะ พอดีไปเจอคะน้าต้นอ่อนมากเลย ก็เลยซื้อมา แล้วมาลวกทานกับไอ้นี่ เข้ากันไม่เข้ากันไม่รู้แต่อันไหนที่ผักที่บ้านไร่ชอบบ้านไร่ก็ใส่โอ้โห นี่ เห็นไหมล้นเลยเห็นไหม นี่ ล้นเลย ยังไม่ได้ทานเลยค่ะ ล้นละ นี่ วันนี้ผักเยอะๆเลยนะคะทุกคน ผักเยอะเส้นเยอะเหมือนเดิมค่ะ สไตล์บ้านไร่ แต่ถามว่าทานหมดไหมก็ไม่หมด แล้วเราก็จะมีแคบหมูที่เราทำเองนะคะทุกคน เราใส่แคบหมูที่เราทานไปด้วยเลย นี่ไม่ต้องใส่เยอะ นี่ <laughs> แคบใหญ่เบ้อเลย แคบหมู เดี๋ยวไอ้ขอแกะแบ่งนิดนึงเนาะ มันใหญ่ นี่ ไปเลยนะคะทุกคนไปทานกันเลยจ้า นี่ แกงไตปลายั่วๆ วันนี้ลงใต้นะคะทุกคน กินเส้นเหมือนเดิมจ้า ลงใต้นะคะ ไปเลยนะคะ เครื่องเทศขึ้นจมูก คือเครื่องเทศปักใต้ เครื่องเทศใจปลาไตปลาขึ้นจมูกมากเลย กินไปคำแรกรู้สึกเลย ขึ้นจมูก อร่อย รสชาติแรง รสชาตินี้สไตล์บ้านไร่เลย เผ็ดๆ เผ็ดนะคะทุกคน สีไม่แดงแต่เผ็ดนะคะ แกงไตปลานี่เผ็ดนะคะทุกคน กินกับผักเยอะๆก่อน วันหลังจะมาคลุก สั่งมาถุงนึง วันหลังจะมาคลุกกินกับข้าวสวยๆร้อนๆเนาะ แกงไตปลา ท่าทางจะอร่อย เป็นไงล่ะ แกงไตปลากินกับใบบัวบก เนื้อฉ่ำๆ ถ้ากินแต่เนื้อเขานี่มันจะออกแบบ มันจะออกเค็มนิดนึง บ้านไร่ไม่ชอบเค็มเนาะ แต่ถ้าทานกับข้าวจะพอดีอะ เครื่องเทศเขาขึ้นจมูกมากเลยเพื่อนๆ เครื่องเทศเข้มข้นต้องทานผักเยอะ ถั่วฝักยาวก็มีเพื่อนๆ ถั่วงอก กินผักอันนี้ให้หมดก่อน เกะกะ เนื้อปลาล้วนๆ ทำไมถั่วงอกเกาหลีมันยาว เผ็ดเพื่อนๆ ดูชิ้นปลาโตๆเลย มันเผ็ด มันต้องทานผักเยอะๆ เอาจริงเพื่อนๆ บ้านไร่เป็นคนทานเผ็ดนะคะ แกงไตปลานี่เผ็ด เผ็ดจริงๆเพื่อนๆ เผ็ดมากทุกคน เห็นขาวๆ ลมออกหูเลยค่ะเพื่อนๆ ดูชิ้นปลาใหญ่เบ้อเร่อเลย ไม่ไหวค่ะ เผ็ดมาก ขออีกคำนะคะเพื่อนๆ ดูน้ำข้นๆ เหลือแต่ผัก เผ็ดสะใจ มันยิ่งเผ็ดยิ่งหยุดไม่อยู่นะคะเพื่อนๆ ขออีกคำพอละ แสบท้องมาก ต้องไปหาไอศกรีมมากินแล้วค่ะ ไม่ไหวเพื่อนๆ ตอนแรกนึกว่าไม่เผ็ด บ้านไร่ก็เอาใส่เยอะเลย ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้บ้านไร่ด้วยนะคะ ลืมคำพูดไปเลยเผ็ด แล้วก็รอติดตามชมคลิปต่อไปของบ้านไร่ต่อๆไปนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ้านไร่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ทำคลิปต่อๆไปจ้า พูดแล้วพูดอีก อันไหนที่ทำไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะคะ ขออภัยบ้านไร่ เจอกันคลิปหน้าจ้า เผ็ดมาก